กราบสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ก็มีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นะครับ แม่พิมพ์นี้ก็เป็นแม่พิมพ์อกวีนะครับ แม่พิมพ์อกวีเนี่ยใน วัดระฆังเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูจากพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะก็มีหลายแม่พิมพ์นะครับ เป็นพระที่สร้างตั้งแต่ยุคต้นนะครับแล้วก็ยุคปลายเนี่ย นะถ้าเป็นพระยุคปลายส่วนมากแล้วเนื้อพระ จะค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ เพราะว่ามีโครงสร้างของปูนดิบเยอะ ลักษณะเนื้อพระนี่จะสวยงามกว่าพระยุคต้นๆนะครับก็จะหนึกนุ่มก็จะนวลผิวก็จะฉ่ำจะนวลนะครับ จะสวยงามกว่า บางท่านก็ไม่เข้าใจเคยนำเอาไปให้เซียนเก๊ทั้งหลายมันดูนะครับมันก็บอกว่าเป็นของเก๊ไม่ใช่เนื้อพระวัดระฆัง นะครับ ไอ้พวกนี้ไม่เข้าใจโครงสร้างของเนื้อปูนนะครับ พระยุคปลายเนี่ย นะครับเหมือนเนื้อพระองค์นี้ เขาก็ใช้ทั้งปูนสุกและปูนดิบนะครับในการผสมปั้นเนื้อนะครับ กดลงในแม่พิมพ์พระสมเด็จเนี่ยนะ เป็นพระที่มีลักษณะเนื้อหาที่มีความสวยงามนะครับแต่พระยุคปลายเนี่ยเราดูง่ายๆเลย นะ พระองค์นี้ก็เป็นพระที่เป็นแฟนพระเครื่องทางบ้านนะครับ ส่งมาทางช่องเรานำมาโปรโมทนะครับนำมาบรรยายให้เพื่อนๆได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาในการเก็บสะสมพระเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ ที่ท่านสมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้าง นะ พุทธศิลป์พิมพ์นี้นะครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ พระเกศเนี่ยทะลุซุ้มอยู่แล้วแม่พิมพ์นี้นะครับเส้นซุ้มก็ จะอวบล่ำหน่อย นะ สวยงามนะครับ พุทธศิลป์ต่างๆเนี่ย ถือว่าคมชัดลึก ช่องนี้เจ้าของก็ต้องการที่จะแบ่งปันด้วยนะครับ ก็ท่านใดสนใจ นะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0968184377 นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับที่จะส่งพระมาทางช่องเนี่ย พิจารณาให้นะครับ ผมก็อยากขอแนะนำนะครับให้ท่านส่งองค์จริงมานะครับ จะพิจารณาได้ง่ายกว่าถ้าได้ดูองค์จริงนะครับเพราะว่าดูในภาพถ่ายเนี่ย บางคนก็ถ่ายมาไม่ชัดบ้างบางคนก็ถ่ายมาสีสันไม่ตรงกับ เนื้อพระบ้างนะครับ ก็ทำให้พิจารณาได้ยากนะครับจะดูว่าแท้ 100% ก็ยากนะครับ ภาพถ่ายท่านก็ถ่ายไม่ชัด แต่ถ้าท่านส่งองค์จริงมานะครับ จะพิจารณาแล้วก็ ดูว่าพระองค์นั้นๆนะครับ แท้เก๊ได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าเราได้ดูองค์จริงนะ ถ้าท่านใดสนใจนะอยากให้ทางช่องเนี่ยคัดแยกพระให้นะครับท่านก็ส่งมาได้นะครับทักมาที่ช่องทาง Line ก่อนนะครับ ท่านถ่ายภาพส่งมานะครับว่าจะส่งมากี่องค์พิมพ์ไหนพิมพ์ไหนนะครับ20องค์ก็ถ่าย20องค์นะครับส่งมานะครับ ค่าตรวจเช็คนะครับองค์ละ100บาทนะครับ แต่ถ้าต้องการให้โปรโมทด้วยก็150บาทต่อ1องค์นะครับเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็นำมาบรรยายแล้วก็ โปรโมทให้ในช่องนะครับ องค์ละ150บาท นะครับก็ถือว่า เป็นค่าดำเนินการเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ แต่ตอนนี้ พระที่รอคิวอยู่ก็เยอะนะครับเพราะว่าเพื่อนๆส่งมากันเยอะ และผมก็อยากจะขอเน้นย้ำนะครับว่า ท่านต้องทักมาที่ช่องทาง Line ก่อนนะครับ แอดไลน์มาช่องก่อนแล้วก็ถ่ายภาพมาก่อนนะครับ ผมจะได้รู้ว่าพระที่ท่านส่งมาเนี่ยนะครับองค์ไหนบ้าง นะครับพิมพ์อะไรบ้างเวลาคัดแยกเสร็จแล้วผมจะได้ส่งคืนเนี่ยนะครับก็ได้ตรงกันนะครับจะไม่ได้เกิดปัญหาภายหลังนะครับ ก็เอาตามนี้นะฮะ ทีนี้ก็มารับชมนะครับพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้กัน เนื้อหาสาระนะครับสีสันวรรณะเขาออกไปทาง เหลืองอมเขียวๆนะครับเนื้อพระเนี่ย นะ อาจจะเป็นสีน้ำว่าน นะครับลงรักสีดำ นี่คือเนื้อรักนะครับ เมื่อเราดูหรือพิจารณานะครับ อันดับแรกเพื่อนๆดูความแห้งเห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกเพื่อนๆดูความแห้งของชั้นปูนก่อนนะครับเนื้อปูนเขาเนี่ย ในพระเก่าเนี่ยเห็นไหมฮะเขาหดแห้งแล้วก็งอกเหมือนกันทุกองค์เลยนะครับในพระแท้เนี่ย ไม่ว่าปูนสุกหรือปูนดิบนะครับ โครงสร้างของเปลือกหอยนะครับย่อมมีการเปลี่ยนแปลงของชั้นเนื้อเปลือกหอยเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ยิ่งในเปลือกหอยที่มีอายุ นะครับหลายๆร้อยปีเนี่ยเราไปดูได้เลยนะครับเขาจะเกิดชั้นการงอกขึ้นมานะครับเยอะมาก เมื่อเรานำมาศึกษาเปรียบเทียบนะครับกับเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างจากมวลสารตั้งต้นเหมือนกันนะครับก็คือสร้างจากเปลือกหอยเนี่ย เราก็จะเห็นลักษณะการงอกที่เป็นรูปแบบเดียวกัน นะครับ อาจจะแตกต่างที่วัดระฆังนำไปเผาไฟด้วยแล้วก็ไม่เผาไฟด้วยนะครับแต่ก็เป็น เนื้อเปลือกหอยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นหลักการดูนี่ก็ไม่ยากนะครับ ส่องดูนะครับความหดความแห้งของเนื้อปูนเห็นไหมฮะ หดแห้งเหี่ยวย่นแล้วก็งอก เลื่อนดูชั้นการงอกของเนื้อปูนเห็นไหมฮะ อย่างในพระแท้เนี่ยดูง่ายนะครับก็จะงอกขึ้นมานะครับเป็นกระจุกกระแจะ นะครับ สัดส่วนที่งอกเป็นชั้นแคลไซต์ในปูนดิบเนี่ยนะครับ นี่ก็คือโครงสร้างของแคลไซต์ที่งอกอยู่บนชั้นปูนดิบนะครับ ก็จะเป็นผลึกใสๆแบบนี้และโครงสร้างข้างในก็จะเป็นเส้นใหญ่ นะครับเนี่ยเนื้อชั้นในเนี่ยถ้าเราส่องดูอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นคล้ายๆปุยเมฆอ่ะ นี่ก็คือชั้นแคลไซต์นะครับที่งอกบนชั้นปูนดิบ นะ เนี่ยบ่งบอกได้ถึงความเก่าเลยนะครับลักษณะกายภาพแบบนี้พระโรงงานทำไม่ได้นะครับ พระโรงงานนี่ทำได้ยากผมบอกได้เลยนะครับเนี่ยเป็นแคลไซต์ทั้งนั้นเลย นะครับเมื่อเราส่องขยายก็จะเป็นผลึกนะครับด้านในก็จะเป็นผลึกเป็นปุยก้อนเมฆเป็นเม็ดแคลไซต์นะครับงอกซับซ้อนอยู่นะครับแต่เรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นหรอกนะครับกล้องธรรมดาก็ส่องไม่เห็นนะครับต้อง 1000x ขึ้นไป นะครับ 1000x ขึ้นไปเราจะเห็นโครงสร้างข้างในที่ชัดเจนนะฮะ พระยุคปลายมวลสารก็เยอะมากเห็นไหมครับ เนี่ยมวลสารเยอะ นะครับสำหรับพระยุคปลายเนี่ยเราจะเห็นพวก หินสีเหล่านี้เยอะนะครับ หินสีเหล่านี้เป็นมวลสารที่มีมงคลนะครับเป็นหินที่มีมงคลสมเด็จพระจารย์โตท่านนำมาผสมลงไปเป็นมวลสารพระสมเด็จนะครับก็ไม่แปลกเลยนะ ความหดแห้งเก่าของชั้นรักเห็นไหมครับ เขาลงมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะครับ การย่อยสลายการผุกร่อนของเนื้อรักเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ สำหรับพระเก่าเนี่ย นะครับก็มีทั้งลอกล่อนนะครับ บางองค์ก็อาจจะมีเยอะบางองค์อาจจะล้างเป็นเรื่องปกตินะครับ ใจหลักสำคัญเนี่ย เราต้องดูที่เนื้อพระเป็นหลักนะครับ เนี่ยดูความแห้งดูลักษณะชั้นการงอกของเนื้อปูนเห็นไหม ในพระแท้เนี่ยไม่ว่าสีสันวรรณะใดนะครับลักษณะกายภาพเหล่านี้จะก่อเกิดรูปแบบที่ใกล้เคียงกันนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยยิ่งงอกเป็นผลึกแคลไซต์อย่างเงี้ย ดูง่ายนะครับดูง่ายมาก องค์นี้เจ้าของก็ต้องการที่จะแบ่งปันนะครับท่านใดสนใจก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 096 818 4377 นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ หรือท่านจะทักมาที่ช่องทาง Line ก็ได้นะครับ แคปภาพหน้าจอแล้วก็ส่งมานะครับอยากดูจริงก็นัดวันเวลาสถานที่ ดูจริงได้นะฮะ และแบบนี้ไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะครับเนี่ยเราเห็นเนื้อการงอกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติมีความสวยงาม เนี่ยก้อนแคลไซต์ที่เขางอกเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยในปูนดิบเพื่อนๆสังเกตจุดเหล่านี้นะครับผลึกแคลไซต์ที่งอกเป็น เนื้อปูนใสๆเนี่ยนะครับคล้ายๆเคลือบอยู่เลยอ่ะแล้วโครงสร้างข้างในก็เป็นเส้นใหญ่นะครับ สังเกตจุดเหล่านี้นะครับในพระบางองค์เนี่ยก็จะงอกในรูปแบบอย่างนี้ นะครับ แต่ถ้าในพระเนื้อปูนสุกเนี่ยส่วนมากเขาจะงอกเป็นลักษณะกระจุกกระแจะเป็นเส้นใหญ่เป็นโครงสร้างของปูนสุกนะครับเขาจะงอกในรูปแบบนี้นะครับ เนี่ยรูปแบบอย่างเงี้ยเป็นผลึกที่แข็งตัวเหมือนกันนะครับเขาจะงอกในลักษณะกายภาพแบบนี้ นะครับแต่ถ้าในชั้นปูนดิบเนี่ย เขาจะงอกบนเปลือกผิวนะครับชั้นบนเขาจะงอกลักษณะเป็นผลึกนะครับ นี่คือโครงสร้างของชั้นแคลไซต์เหมือนกัน เกิดขึ้นนะครับในพระที่มีอายุการสร้างนะครับเกิน120 ปีขึ้นไปก็จะเกิดขึ้นเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ พิจารณานะครับศึกษาดูนะครับว่าโครงสร้างเหล่านี้ ในพระแท้เนี่ย นะครับมันจะก่อเกิดทุกองค์ ไม่ใช่จะไปมุ่งเน้นแต่มวลสารนะครับ มวลสารในของเก๊เขาก็ผสมลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นมวลสารที่มีจำนวนเยอะที่สุดเนี่ยก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับ เพื่อนๆก็ต้องศึกษาที่เนื้อผงปูนก่อนนะครับ ต้องศึกษาที่เนื้อพระก่อน นะครับ ถ้าเนื้อปูนเก่าเนี่ยมวลสารเขาก็เก่าตามนะฮะ ดูความแห้งเห็นไหมครับ ลักษณะการงอกเนี่ยทุกจุดทุกตำแหน่ง เห็นไหมครับ ก็ดูว่างอกได้สวยงามนะครับ ลักษณะการหดตัวนะครับของเนื้อพระเนี่ย ถือว่าเป็นรูปแบบความเก่าที่เป็นของแท้แล้วก็ดูง่ายนะครับ เป็นพระแท้ดูง่าย พระชุดนี้นะครับเป็นการดีต่อนักสะสมพระเครื่อง ยุคใหม่ๆยุคหลังนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าพวกเซียนเก๊มันจะชอบตีว่าเป็นของเก๊ทั้งหมดนะครับไอ้พวกตระกูลท่าทั้งหลายเนี่ย นะครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเคยนำพระแม่พิมพ์นี้ไปให้มันตรวจเช็คนะครับ มันบอกว่าไม่ใช่เนื้อวัดระฆังนะครับ พระวัดระฆังเนี่ยนะครับ ผมบอกได้ว่าก็ดูยากนะครับ เพราะว่า สมเด็จพระอาจารย์โตท่านสร้างหลายครั้งหลายวาระนะครับ ไม่ได้สร้างครั้งเดียว เหมือนวัดบางขุนพรหมนะครับ ลงกลุ่ม 84,000 ไปเลย นะครับ วัดระฆังเนี่ยท่านสร้างหลายครั้งหลายวาระ เพราะฉะนั้นเนื้อหาก็มีความแตกต่างกันไปบ้าง นะครับ บางครั้งชุดต้นๆก็จะเป็นปูนสุก มายุคปลายนะครับ ก็จะเป็นปูนดิบและ ปูนดิบนะครับ ผสมปูนสุก ผสมตังงิ้วนะครับ ก็มีน้ำว่านมาเป็นตัวสัดส่วนผสมด้วยนะครับ ก็ทำให้เนื้อพระมีความหลากหลายขึ้น สีสันวรรณะก็แตกต่างกันไปมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ของแท้นะครับ เราก็ต้องศึกษาที่กายภาพของเนื้อพระเป็นหลักนะครับ ในปูนดิบเหล่านี้ก็ย่อมผสมสัดส่วนของเปลือกหอยเผาไฟนะครับ ก็คือปูนสุกลงไปด้วยอยู่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเห็นการงอกของชั้นปูนบ้างนะครับ ปูนสุกเขาก็จะคายน้ำคายความชื้นขึ้นมาทับถม แล้วก็มีชั้นการงอก เห็นไหมครับ แม้แต่ผสมปูนดิบลงไป แต่อะไรครับ แต่เนื้อพระก็ใช่ว่าจะอะไรครับ ใช่ว่าจะแกร่งทั้งองค์นะครับ ในพระแท้เนี่ยเขาจะเหี่ยวจะย่นนะครับ จะงอก เป็นเรื่องปกติสำหรับพระสมเด็จวัดระฆังของแท้นะครับ เห็นเพื่อนดูมวลสาร เยอะมากนะครับ องค์นี้ใช้ศึกษาดูมวลสารได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูมวลสารรายละเอียดนะครับ เพื่อนๆต้องผ่านการ ดูเนื้อปูนก่อนนะครับ ต้องดูเนื้อผงปูนก่อน นะครับ เนี่ยถ้าปูนเก่านะครับ มีลักษณะการงอกของชั้นปูน มีความแห้งที่เป็นธรรมชาติ มีความหนึบแน่นนะครับ ของเนื้อพระเนี่ย ดูชั้นการงอกของแคลไซต์เหล่านี้ก่อน นะครับ ถ้ามีโครงสร้างรูปแบบเหล่านี้ ท่านก็มั่นใจได้นะครับ ว่าพระองค์นั้นแท้แน่นอน แล้วก็มวลสารที่ผสมลงไปก็ต้องเป็นของเก่าของแท้แน่นอนนะครับ มาดูนะครับ ด้านหลัง มวลสารนี้เยอะมากนะครับด้านหลังนี้สวยงามมาก เห็นไหมครับเราก็ยังเห็นริ้วลายการงอกนะครับลักษณะการหดตัวของชั้นปูน เห็นไหมครับ เราจะเห็นได้เด่นชัดเลย เนี่ยนะครับโครงสร้างการงอกของชั้นแคลไซต์ นะครับในก้อนเหล่านี้เป็นก้อนแคลไซต์นะครับอยู่ในรูปแบบการกระจายตัวนะครับลักษณะการงอกเนี่ย เห็นไหมครับความหดแห้งลักษณะการหดตัวความหนึบความนุ่มความฉ่ำความนวลของเนื้อปูนนะครับแต่ไม่มีความมันวาวสะท้อนแสงนะครับ เหมือนกับพระโรงงานพระปั๊มพระอัดนะครับ เนี่ยในพระแท้ก็จะดูง่ายสบายตาอย่างเงี้ย นะครับในพระยุคปลายเนี่ยมวลสารก็ต้องมีทั้งเขียวทั้งสีฟ้าสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองเอาเนี้ยนะครับ นี่คือเป็นจำพวกหินอ่อนนะครับหินอ่อนที่เป็น จำพวกเครื่องประดับนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังยุคปลายๆเนี่ยจะเห็นมวลสารเหล่านี้เยอะนะครับแม้แต่ในพระวัดสตือก็ยังมีนะครับมวลสารเหล่านี้นะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ยิ่งมีมวลสารจัดจ้านแบบนี้นะครับก็ถือว่า มี มวลสารที่มีความหมายมีมงคลนะครับสำหรับจำพวกหินอ่อนหินเครื่องประดับเนี่ย นะครับ นอกจากเม็ดดำเม็ดแดงเข้าสู่ข้าวสารแล้วนะครับเนี่ยหินจำพวกนี้จะมี ผสมอยู่ในพระยุคปลายนะครับเยอะมากนะครับพระยุคท้ายๆเนี่ย นะ เห็นไหมองค์นี้เนี่ยมวลสารเยอะมาก นะครับ ถ้าพระยุคต้นๆก็เป็นเม็ดดำแดงนะครับเม็ดข้าวสุกข้าวสารดินเจ็ดป่านะครับจะเป็นเม็ดดินสีดำๆละเอียดนะครับเป็นเนื้อดินอยู่ในองค์พระด้วยนะครับ ที่สมเด็จพระจันโตท่านผสมลงไปเนี่ยนะครับ เราก็แยกแยะไม่ออกว่าชนิดใดบ้างนะครับอาจจะเยอะกว่านี้ก็เป็นไปได้นะครับ แต่เนื่องจากกายภาพของมวลสารเหล่านี้เป็นเม็ดเล็กๆนะครับเราไม่สามารถจะดูโครงสร้างนะครับเหมือน เนื้อมวลสารหลักที่เป็นเนื้อเปลือกหอยนะครับที่มีจำนวนที่เยอะที่สุดในองค์พระเนี่ย นะครับอันนี้เราสามารถดูโครงสร้างได้ ดูรูปแบบการงอกของเนื้อปูนได้นะครับ ดูความหดความแห้ง ของชั้นปูนนะครับอันนี้เราสามารถที่จะศึกษาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นมวลสารเม็ดเล็กอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะดู รู้เรื่องยังไงว่าแท้หรือเก๊นะครับที่อยู่ในองค์พระเนี่ย นะมันดูยากเลยครับ แต่ถ้าเราดูเนื้อปูนเห็นไหมครับลักษณะความหดเหี่ยวลักษณะการงอกของเนื้อปูนริ้วลาย งอกเล็กงอกน้อยเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะ พิจารณาได้ว่าเป็นโครงสร้างของเนื้อเปลือกหอยนะครับที่มีรูปแบบการเปลี่ยนแปลงนะครับในพระที่มีอายุการสร้างเกิน120ปีขึ้นไปแล้วพระวัดระฆังเนี่ยสร้างเกิน150ปีทุกองค์นะครับ เพราะฉะนั้นกายภาพของเนื้อพระย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่ เก็บสะสมพระสมเด็จอยู่นะครับไม่ว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับก็ใช้พื้นฐานนะครับในการดูรูปแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานองค์นี้นะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษานะครับ และถือโอกาสโปรโมทให้เจ้าของพระนะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0968184377 นะครับ หรือท่านจะทักมาที่ช่องทาง Line แค่ภาพหน้าจอแล้วก็ทักมาส่งมานะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่จะส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับหรือว่าส่งพระมาให้ผมเนี่ย ตรวจเช็คให้นะครับ ท่านก็ต้องทักมาที่ช่องทาง Line นะครับถ่ายภาพ ทุกองค์นะครับ แล้วก็ส่งพระมานะครับ ค่าตรวจเช็คองค์ละ100 บาทนะครับถ้าโปรโมทด้วยองค์ละ150นะครับ ก็เป็นค่าดำเนินการเล็กน้อยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ ส่งมาได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะนำพระดีๆพระแท้ดูง่ายนะครับมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาอีกต่อไปสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ